สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะคันนี้เลยค่ะนิสสันมาร์ชนะคะ รถเล็กกระทัดรัดนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะนิสสันมาร์ชคันนี้จะเป็นเครื่องแค่1,200เท่านั้นนะคะ ที่สำคัญราคาเบามากๆค่ะคันนี้นะคะราคาจะอยู่แค่ประมาณ 200,000นิดๆผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ดูเริ่มจากแม็กก่อนเลยนะคะ แม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาวเป็นสีขาวมุกนะคะคุณลูกค้าเรามาดูภายในกันจ้า ภายในนะคะนี่จะเป็นระบบไฟฟ้านะจ๊ะ พวงมาลัย3ก้านค่ะ Airbag ABS นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ครบเลยนะคะ วิทยุค่ะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แอร์จ้ะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะคันนี้ เป็นเบาะหนังค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสีดำสวยงามมากๆเลยค่ะคันนี้ รถเล็กกระทัดรัดนะคะ ขับสะดวกสบายมากๆที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ ด้านหลังก็กว้างนะ นั่งได้หลายคนเลยนะคะ นั่งได้หลายคนเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคันนี้ ที่สำคัญเลยเนี่ยผ่อนไม่แพงจ้ะ ใครที่กำลังหารถกลับบ้านตอนปีใหม่นี้เนาะ แนะนำคันนี้เลยจ้ะ ผ่อนน้อยมากๆจ้ะ ผ่อนน้อยมากๆเลยนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวมุก คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น V นะคะ รุ่น V ก็คือเป็นตัวกลางนะคะ เป็นตัวกลางนะ ภายในกว้างมากจ้ะ สวยค่ะคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ปี 2012 นะคะ คันนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ปี 2012 นะคะ ราคาแค่ 200,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาท ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นช่วยจ่ายค่างวดเดือนละ 2,000 ให้ 6 งวดนะคะ ลูกค้า 6 เดือนแรกจะผ่อนแค่ประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีประกันฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีนะคะ ลูกค้าสามารถเหลือเงินกลับบ้านอีก 10,000 บาทเลยนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มสุดๆ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย